สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2568 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตข้อคิดโอกาสแล้วก็โชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้ วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดหรือว่าไม่ตรงกับชีวิตของท่าน ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็ขอให้เลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะไปเป็นแนวทางของชีวิตนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูกันว่าดวงของท่านจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสมีมากน้อยขนาดไหนมาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้ ดวงของการงานเด่นมาก ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลง มีโอกาสดีๆมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือและก็จะได้รับความสำเร็จรวมถึงผลลัพธ์ทางด้านอื่นๆที่จะเกิดขึ้น รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์ จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น8ไม้เท้า เรื่องของการขยายงานสร้างโอกาส ดีมากนะครับวันนี้ท่านอาจจะมีงานหลักทำอยู่แล้วก็มีอาชีพเสริมเพิ่มเข้ามาเพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆได้นะครับรวมทั้งงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็ดูจะโดดเด่นเข้ามาไม่น้อยนะครับหรือไม่บางคนอาจจะมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับการที่จะได้เป็นเจ้าของบ้านหรือที่ดินใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น10ไม้เท้าเรื่องการ ที่ท่านจะมีโอกาส ได้รับงานใหม่ๆงานใหญ่ขึ้นงานสำคัญสำคัญมากขึ้นรวมทั้งตำแหน่งได้รับผิดชอบงานที่ดีขึ้นกว่าเดิมเพิ่มโอกาสก็เปิดกว้างขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น Temperance นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหา เหมือนกับว่าท่านได้พัดพาสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตอะไรที่แย่อะไรที่เป็นอุปสรรคก็จะเริ่มคลี่คลายทีนี้การงานก็จะดีขึ้นการเงินวิถีชีวิตความมั่นคงโอกาสใหม่ๆก็จะตามมานะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นราชาไม้เท้านะครับ การงานจะโดดเด่นมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีโอกาสใหม่ๆเข้ามารวมไปถึงความสำเร็จด้านอื่นๆที่จะตามมานะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงของท่านมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับจะประสบผลสำเร็จเปลี่ยนปัญหาให้เป็นโอกาสใหม่ๆงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาก็จะโดดเด่นขึ้นมาด้วยนะครับและเริ่มต้นดีๆมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือโอกาสที่ท่านจะได้บ้านหรือที่ดินก็เปิดกว้างขึ้นมานะครับรวมทั้งสิ่งดีๆด้านอื่นๆที่จะตามมาครับต่อมาครับเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้อาจจะมีเรื่องยุ่งๆมีปัญหา ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วยนะครับการติดต่อการสื่อสารใดๆก็อาจจะมีความรวดเร็วก็จริงแต่ต้องระมัดระวังผลที่เกิดจากความผิดพลาดนะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงคนที่เกิดในวัน จันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น2ดาบนะครับวันนี้การติดต่องานจะรวดเร็วขึ้นจะมีโอกาสประสบผลสำเร็จการทำงานเกี่ยวกับ เรื่องทางออนไลน์นะครับก็จะรวดเร็วเช่นเดียวกันท่านสามารถติดต่องานเจรจาตกลงงานค้าขายได้ทำสัญญาใหม่ๆได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับอาจจะมีข้อผิดพลาด มีความขัดแย้งมีอะไรที่ไม่ลงตัวเกิดขึ้นมาได้ถ้าท่านไม่ระมัดระวังนะครับวันนี้จะตกลงจะตัดสินใจอะไรขอให้รัดกุมรอบคอบป้องกันข้อผิดพลาดนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น8ดาบนะครับ8ดาบคือปัญหาที่สะสมเข้ามาในช่วงนี้นะครับ อาจจะเป็นภาระหน้าที่การงานภาระหนี้สินหรือไม่ก็สุขภาพไม่ค่อยดีมีความอึดอัดมีปัญหาโน่นนี่นั่นเข้ามาได้หลายอย่างเหมือนกับว่าท่านรองรับเอาอารมณ์ที่ไม่ดีเข้ามาตลอดสิ่งที่ไม่ดีก็มักจะเข้ามาในช่วงเวลาที่สภาพจิตใจอ่อนแอ ร่างกายก็อ่อนแอก็เป็นสิ่งที่ท่านอาจจะต้องพยายามนิดหนึ่งในการที่จะผ่านจุดนี้ให้ได้นะครับ ต่อมามาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับเป็น9ไม้เท้านะครับเรื่องงานนะครับงานเยอะนะครับวันนี้จริงๆแล้วมีงานตลอดมีงานเก่างานใหม่งานประจำที่ทำอยู่ก็อาจจะมีงานสำรองตามมาอีกมากมายทีเดียวนะครับท่านต้องจัดการบริหารด้วยความระมัดระวังและอาจจะมีปัญหาสุขภาพตามมาถ้าเผื่อว่า ทุ่มเทกับงานไม่พักผ่อนนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำหรือว่าโชคลาภสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็น10ดาบนี่เป็นเรื่องที่จะต้องระวังเพิ่มเติมนะครับสุขภาพไม่ค่อยดีอาจจะมีปัญหาได้ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับก็ฝากกันเป็นแนวทางว่าวันนี้ต้องดูแลเกี่ยวกับสุขภาพให้มากนิดหนึ่งนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้ดวงของการงานยังเยอะนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับการติดต่อสื่อสารการเจรจาตกลงธุรกิจใดๆก็ตามทั้งความที่ติดต่อกันโดยตรงหรือไม่ก็ผ่านสื่อออนไลน์ทั้งหลายทั้งปวงนะครับท่านมีโอกาสที่จะทำได้อย่างรวดเร็วต้องระมัดระวังปัญหาข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับอาจจะมีผลกระทบเกิดความเสียหายเกิดความขัดแย้งกันได้นะครับวันนี้ปัญหาสุขภาพยังมี สิ่งที่จะต้องระวังด้วยนะครับอาจจะอึดอัดอาจจะเจอปัญหาจุกจิกเข้ามาหรือไม่อาจจะเป็นที่รองรับของความรู้สึกที่ไม่ดีได้หลายด้านเข้ามาด้วยนะครับก็ต้องหนักแน่นต้องอดทนและพยายามนะครับวันนี้เป็นกำลังใจให้สำหรับชาววันจันทร์นะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนที่เกิดในวันอังคารนะครับพี่น้องชาววันอังคาร ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต หรือโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้ดวงเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับท่านจะประสบผลสำเร็จ คนที่เจอปัญหาก็จะผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาได้และก็จะพบกับแสงสว่างมีสิ่งดีๆรออยู่นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง ชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นั่นคือสตาร์นะครับสตาร์คือการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ไม่ดีเพื่อที่จะได้รับสิ่งใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักการดำเนินชีวิตทั้งหลายทั้งปวงนะครับมีโอกาสดีขึ้นนะครับจะผ่านอุปสรรคได้ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น8ถ้วยนั่นคือโอกาสในการที่ชาววันอังคารจะก้าวพ้นจากปัญหา ก้าวข้ามปัญหาได้ไม่ว่าปัญหาของการงานท่านอาจจะเจอปัญหามาก่อนหน้านี้อยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะแก้ไขอยากจะย้ายงานอยากจะเดินทางหรือว่าสร้างโอกาสใหม่ๆท่านมีโอกาสที่จะได้รับในสิ่งนี้นะครับและเรื่องของการเงินก็จะดีขึ้นแก้ไขปัญหาของการเงินได้มีเงินเข้าผ่านอุปสรรคนะครับเรื่องของความรักก็ดูดีขึ้นสำหรับคนที่เคยเจอมีปัญหามาก่อนหน้านี้นะครับท่านจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาคนที่เคยขัดแย้งคนที่ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็จะปรับมา กลับมาปรับความเข้าใจกันได้มีโอกาสดีขึ้นรวมทั้งการฟื้นฟูสุขภาพก็จะดีขึ้นนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็น Justice นะครับ Justice เป็นโอกาสที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาการทำสัญญาใหม่ๆเรื่องของกฎหมายเรื่องของนิติกรรมเรื่องของการไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทอะไรที่ไม่ดีท่านก็จะใช้เวลานี้จัดการแก้ไขได้นะครับมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือด้วยรวมทั้งเรื่องของการทำสัญญาใหม่ๆผลทางคดีความก็จะเป็นคุณต่อท่านครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับพี่น้องที่เกิดใน วันอังคารนะครับเป็น Hermit นะครับยังมีจุดที่ดีด้วยนะครับมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีแสงสว่างมี เรื่องของบุญกุศล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งให้ท่านได้พบกับโอกาสที่ดีมีโชคลาภมีอนาคตที่สดใสขึ้น สรุปดวงคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงเด่นนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาจากอดีตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคเกี่ยวกับสุขภาพทั้งหลายทั้งปวงนะครับวันนี้คลี่คลายได้เริ่มต้นใหม่ได้งานเปลี่ยนแปลงการงานหรือไม่ก็เดินทางเพื่อที่จะพบกับสิ่งใหม่ๆเรื่องของการเงินก็จะดีขึ้นนะครับมีโอกาสดีได้รับเงินเข้ามาเรื่องความรักก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันคนที่รอคนรักรอความรักมีโอกาสสมหวังสุขภาพก็จะดีขึ้นรวมทั้งการไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทปรับอะไรที่ไม่ดีเรื่องของความไม่ถูกต้องทั้งหลายทั้งปวงทำสัญญาใหม่เจรจาใหม่ๆทำนิติกรรมใหม่ๆเรื่องของกฎหมายก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ดีด้วยและที่สำคัญนะครับจะมีสิ่งดีๆรออยู่โชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้รับกับความสำเร็จนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันพุธนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธ ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้ จะมีเรื่องกลุ้มใจนะครับ มีปัญหาภายในใจแต่ว่าจุดเด่นคือการทำงานดี โดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีนะครับวันนี้จะโดดเด่นมีรายได้มีความมั่นคงเรื่องของการงานและการเงินนะครับแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องความรักแต่ก็ยังมีจุดที่ดีพอสมควร รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น9เหรียญเรื่องของการเงินมาก่อนนะครับการเงินก็จะเด่นขึ้นมีโอกาส สำหรับสุภาพสตรีชาววันพุธวันนี้ก็จะมีรายได้เป็นของตัวเองมีงานมั่นคงขึ้นมีความเชื่อมั่นมีความภาคภูมิใจในตัวเองและก็ตัดสินใจได้ด้วยตัวเองด้วยบางคนก็สมัครใจพอใจที่จะอยู่คนเดียวมากกว่าที่จะมีชีวิตคู่นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น The Moon นะครับนี่เป็นปัญหาภายในใจความคลุมเครือความสับสนในบางเรื่องที่ตัดสินใจไม่ได้มักจะมีความเครียดมีความทุกข์ทางใจเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3เป็นราชาดาบนะครับราชาดาบคือการตัดสินใจการแก้ไขปัญหาการที่ท่านจะเจออุปสรรคแต่ว่าท่านยังมีทางออกมีโอกาสที่ดีในการที่จะจัดการปัญหาต่างๆได้นะครับแม้ว่าจะมีความยุ่งยากแต่โอกาสผ่านยังมีนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็น High Priestess นะครับราชินีพระจันทร์เป็นเรื่องของโอกาสที่ดีเกี่ยวกับการงานและการเงินของสุภาพสตรีชาววันจันทร์นะครับท่านจะโดดเด่นเวลาทำงานอยู่ท่ามกลางคนจำนวนมากพบเจอคนเยอะๆงานที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงการสื่อสารศิลปะการแสดงทั้งหลายทั้งปวงก็จะเด่นขึ้นเป็นที่มาของการเงินไม่น้อยนะครับแต่ว่าอีกด้านหนึ่งเวลาอยู่คนเดียวท่านจะเจอความเครียดเล่นงานนะครับปัญหาความรักยังไม่ลงตัวปัญหาสุขภาพก็ยังมีครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของการงานยังเด่นนะครับโดยเฉพาะการงานของสุภาพสตรีที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงการแสดงศิลปะการสื่อสาร เวลาทำงานอยู่ท่ามกลางคนจำนวนมากๆก็จะเด่นเป็นพิเศษเป็นโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินรายได้มั่นคงขึ้นนะครับมีความเชื่อมั่นในตัวเองตรงจุดนี้แต่เวลาอยู่คนเดียวท่านมักจะมีปัญหามีความเครียดมีความกังวลนะครับส่วนภาพรวมแล้วมีอุปสรรคในการงานการเจรจาการตกลงต้องรอบคอบจะทำอะไรต้องระมัดระวังนะครับวันนี้ ต้องผ่านให้ได้หนักแน่นมั่นคงนะครับโอกาสของการเงินยังดีแม้ว่าชีวิตจะผิดพลาดหลายๆเรื่องก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ยังมั่นคงในเรื่องของรายได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวัน พุธครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันพฤหัสบดีพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับวันนี้ดวงของการเดินทางโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับรายได้มาจากอาชีพเสริมการงานยังมั่นคงแม้ว่ารายจ่ายยังเยอะรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น5เหรียญนะครับเรื่องของรายจ่ายมาก่อนนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ระวัง วันนี้อาจจะมีเหตุจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินจำนวนมากๆแบบไม่รู้ตัวหรือว่าจำใจต้องจ่ายนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นชาริออตนะครับวันนี้ดวงการเดินทางเด่นขึ้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานเดินทางไกลๆหรือไม่ก็ไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศก็เป็นไปได้เพื่อสร้างงานสร้างอนาคตนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชินีไม้เท้าการงานกับสุภาพสตรีก็เด่นนะครับวันนี้มีความมั่นคงขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวนะครับจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานเข้ามาด้วย ทีนี้เราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็น8เหรียญโอกาสของการเงินโชคลาภมีไม่น้อยนะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้ทักษะพิเศษความสามารถเฉพาะด้านนะครับประสบการณ์หรืออะไรเหล่านี้ก็จะส่งผลให้ท่านได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงของการเดินทางโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงที่ทำงานเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าย้ายถิ่นฐานไปต่างประเทศไปศึกษาเรียนต่อไปทำงานได้นะครับการงานยังมั่นคงในภาพรวมไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีงานที่อาศัยทักษะพิเศษความรู้ความสามารถยังเด่นด้วยจะเป็นที่มาของการเงินไม่น้อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้อาจจะยังมีปัญหาเกี่ยวกับรายจ่ายที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้นะครับการงานนะครับสำหรับ ท่านนะครับยังดีนะครับมีโอกาสทั้งเรื่องของการเงินตามมาด้วยแต่ว่าปัญหายังมี รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นราชินีถ้วยเรื่องของงาน ยังมีโอกาสดีนะครับจะประสบผลสำเร็จมีความพร้อมมีความสมบูรณ์ดีทรัพย์สินรายได้มั่นคงขึ้นทรัพย์สินภายนอกดูดีมีสง่าไม่ว่าเรื่องบ้านเรื่องที่ดินองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้จะเด่นนะครับเพียงแต่ว่าสุภาพสตรีชาววันศุกร์อาจจะ ยังรอสิ่งที่จะ เติมเต็มภายในใจนะครับอาจจะเรื่องคนรักอยู่ห่างไกลกันหรือว่ารออะไรสักอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วจะทำให้ท่านรู้สึกดีขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น7ดาบนะครับ7ดาบคือปัญหาที่เกิดมาจากคนอาจจะมีเรื่องเดือดร้อนมีเรื่องของความขัดแย้งมีความเสียหายเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานหรือว่าทรัพย์สินก็ได้นะครับอันนี้ต้องระวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น7เหรียญนะครับการบริหารจัดการการเงินก็มีส่วนสำคัญนะครับวันนี้เพราะว่าท่านยังมีทั้งรายรับและรายจ่ายนะครับก็จัดการดีๆป้องกันข้อผิดพลาดเกี่ยวกับการเงินไม่ว่าเป็นการลงทุนการตัดสินใจอะไรขอให้รอบคอบนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับพี่น้องชาววันศุกร์นะครับเป็น3ดาบนะครับอันนี้ก็ต้องระวังปัญหาความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้การงานยังดีนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวการเงินก็ยังเด่นนะครับมีทรัพย์สินมีรายได้มั่นคงขึ้นบริหารจัดการดีๆทั้งงานและการเงินก็ยังดีนะครับเพียงแต่ว่าท่านอาจจะกำลังรอสิ่งที่จะมาเติมเต็มภายในใจเป็นต้นว่ารอคนรักรอสิ่งที่ดีๆจะเกิดขึ้นนะครับวันนี้ปัญหามี2เรื่องหลักๆเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาท ที่อาจจะเกิดขึ้นมาจากใครบางคนนะครับก็ต้องระวังนะครับวันนี้อย่าใจร้อนอาจจะมีเรื่องของ การที่ ขัดแย้งกันได้ง่ายเกิดความเสียหายได้ง่ายนะครับก็ฝากเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องชาววันศุกร์นะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันเสาร์พี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้ดวงค่อยๆยกระดับพัฒนาขึ้นนะครับมีโอกาสดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น1ดาบนะครับ1ดาบคือการตัดสินใจการมีสติการมีความรู้มีทักษะพิเศษนะครับในการที่จะเลือกเดินทางแบบไหนนะครับวันนี้ท่านยังมีโอกาสในการที่จะเป็นผู้เลือก เป็นผู้ที่ตัดสินใจนะครับขอให้ตัดสินใจในสิ่งที่ดีๆเหมาะกับตัวเองแล้วโอกาสก็จะเปิดกว้างขึ้นนะครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นเด็กถือถ้วยนะครับบรรยากาศดีสดใสขึ้นนะครับลูกหลานบริวารร่วมกันมีกิจกรรมใหม่ๆสร้างบรรยากาศที่ดีนะครับไม่ว่าการ ที่ท่านจะเข้าไปร่วมงานเลี้ยงงานใหญ่ๆงานสำคัญสำคัญนะครับเปิดแนวทางชีวิตใหม่ๆได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นเด็กถือเหรียญนะครับนี่ก็ลูกหลานบริวารก็ยังมีส่วนกิจกรรมดีๆนะครับสร้างรายได้สร้างความสุขมีความร่าเริงสดใสขึ้นมาในวิถีชีวิตนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็น10เหรียญโอกาสดีนะครับวันนี้โชคลาภก็มีไม่น้อยนะครับการงานเด่นขึ้นการจัดการการบริหารการวางแผนการเจรจาต่างๆจะประสบผลสำเร็จการเงินดีเยี่ยมได้รับเงินนะครับวันนี้มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินมีโชคลาภไม่ว่าเงินมาจากส่วนไหนเป็นโอกาสที่ดีของท่านความรักลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงมีจุดเด่นจุดเปลี่ยนจุดที่ท่านตั้งเป้าหมายไปแล้วไปถึงเป้าหมายได้นะครับตัดสินใจในการที่จะเลือกทางเดินด้วยเหตุและผลมั่นคงนะท่านก็จะพบความสำเร็จลูกน้องลูกหลานบริวารร่วมกันทำกิจกรรมดีๆมีความสุขมีความร่าเริงมีรายได้มีความมั่นคงขึ้นและการงานของท่านก็จะเด่นเป็นพิเศษการติดต่อการเจรจาการทำงานจะประสบผลสำเร็จโอกาสของการเงินดีมากมีแนวโน้มจะได้รับเงินจำนวนมากๆความรักลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องมาครบทุกวันนะครับเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์บอกเล่าสู่กันฟังแบบกว้างๆนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับวันนี้สวัสดีครับ